ครับตอนนี้กำลังที่ออกเดินทางไป ให้กำลังใจพี่น้องทางพัทยาพุ่นแหละครับ ไปหาเอ็ดดี้ไปหาหนุ่มโจครับ ไปหาไอ้อำนาจ ผู้เพิ่นสร้างงานอยู่พุ่นครับ อยู่นี่ก็เคลียร์ภารกิจเสร็จแล้วก็ให้แม่เบิ่งงานต่ออยู่นี่ ช่างเล็กตัดผ้า ช่างมิ้น <laughs> ครับมีขั้นตอน
อันนี้ออเดอร์คอกลม สองพันตัว
ครับ มีขั้นตอนการปูผ้าปูแล้วก็ใช้เครื่องตัดครับ อันนี้อย่างกับแม่คอกลมจ้ะ อันนี้คอกลมลูกค้าออเดอร์สองพันตัวครับ อันนี้เป็นเป็น เป็นตัวอย่างเสื้อ อ่า ครับ ครับตัวอย่างเสื้อแต่ละแบบแต่ละแขนสั้นแขนยาวคอกลมคอหวีคอปก ครับ ครับก็ประมาณนี้ ครับ เพิ่นก็ย่างสองคนผัวเมียอยู่น่ะย่างกลับไปกลับมากลับมากลับไปอยู่นี่แหละครับ มื้อละประมาณเกือบพอร้อยโลติ <laughs> ย่างปูกลับไปกลับมากลับมากลับไปอยู่นี่แหละครับ
พอร้อยโลพุ่นละครับ
นี่คือโต๊ะตัดผ้า ตัดแล้วๆเพิ่นก็ขึ้นวาดแบบวาดแบบแล้วก็ใช้เครื่องตัดครับ เดี๋ยวมื้อหลังมีเวลาเดี๋ยวก็สิพานั่งเบิ่งทุกขั้นตอน เบิ่งมันเฮ็ดทุกขั้นตอนเลยว่าเพิ่นเฮ็ดกันจั่งใด นี่แบบขึ้นมาแล้วครับกำลังสิวาดแบบ หลังจากมื้อเช้านี้เขาก็ลงไป แล้วก็ขายไปแล้วมื้อเช้านี้ ส่งไปให้เพิ่น ห้าตันมื้อเช้าเพิ่นมาซื้อต่อไปห้าตันครับ ช่างเล็กกำลังวาดแบบ นะครับ
คอกลม
ถามว่าเฮ็ดยากบ่บ่ยาก
บ่ยากหรอกครับ
ถามว่าเฮ็ดง่ายบ่
บ่ง่าย
บ่ง่ายครับ แต่ผมเบิ่งมันเฮ็ดอยู่นี่ผมก็ยังเฮ็ดบ่เป็นอยู่ <laughs> ครับก็ถนัดคนละทางนะครับเนาะผมก็ เพิ่นก็ฝีมือทางนี้ ก็คือจิไปเฮ็ดเสียงคือกัน ก็คือจิไปเฮ็ดระบบเวทีเครื่องเสียง ผู้ใดถนัดทางใดเราก็ต้องอาศัยทางนั้นครับบ่แม่นว่า คนผู้หนึ่งผู้เดียวเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างถามว่า ช่างเล็กไปเจ้าไปนั่งเย็บเป็นบ่
บ่เป็น
เออแต่ว่าตัดได้
ออกแบบกับตัดอย่างเดียวครับ
เอาเจ้าคือยังบ่เป็นเจ้าคือว่าช่างเฮ็ดเสื้ออยู่
<laughs> เย็บบ่เป็นครับ
<laughs> อืมเฮ็ดก็ก็คือเฮ็ดบ่เป็น บ่เป็นก็คือบ่เป็นล่ะเนาะก็อาศัยผู้เพิ่นเฮ็ดเป็น
อาศัยคนเฮ็ดเป็น
ครับแต่ให้ช่างเย็บเพิ่นมาตัดเพิ่นก็ตัดบ่ได้เดะเนาะ
ตัดบ่ได้ครับ
ครับ ออกแบบ บ่เป็น
ออกแบบบ่เป็น
ผ้าก็ถิ้มหลาย กำไรก็บ่มี
ได้กำไรหรือขาดทุนอยู่นำคนตัดครับ
ครับ
บ่เกี่ยวกับคนเย็บครับ
นี่ สิสิได้กำไรรึขาดทุนอยู่อยู่กับหม้องนี้ครับ
ครับอยู่หม้องเดียวนี่แหละ
ผ้าผืนสี่เหลี่ยมนี่สิเฮ็ดจั่งใดสิให้ได้เสื้อ
เสือหลายๆครับผม
ได้หลายตัวที่สุด ถิ้มน้อยที่สุดเนาะ
ครับผมนี่
แต่บ่ถิ้มเลยก็บ่มี
บ่มีครับ
ครับ
ต้องกิน
นี่ อันนี้คือผ้าเศษครับเดี๋ยว
ปลาเศษหลายๆ
ครับตัดแล้วก็คือนี่อันนี้เป็นผ้าเศษพุ่นกอง นี่ครับอันนี้คือถุงผ้าเศษ ครับ ถุงผ้าเศษนี่ เศษ อันนี้เป็นคอกลมนี่ครับ
ครับ
อันอันนี้คอกลมคอกลม ตามออเดอร์ครับ เราก็ตัดตาม เพิ่นสั่ง อันนี้สต็อกก็ที่ไปส่ง ขอนแก่นนี่ครับ ส่งขอนแก่น อันนี้เป็นวัตถุดิบ พวกด้าย พวก ปกคอเสื้อนี่ครับ มีลายสีลายสันก็ใส่คะสีกันไปเพราะว่าเราเฮ็ดเสื้อราคาถูกนะครับเราเฮ็ดเสื้อ สามสิบแปดบาทครับแต่ว่าคุณภาพผ้าก็ ก็ดีแน่ ก็ฝากนำแล้วกันครับเรื่องเสื้อเรื่องผ้า อุดหนุนผมเนี่ยพอได้มีกำลังใจมี ทุน ไปเฮ็ด เครื่องเสียงเฮ็ดหยังแหน่ ครับก็ให้แม่เบิ่งก็ กำลังจะเดินทางครับ พุ่นล่ะไปพ้อกันอยู่ พัทยา อีกเที่ยหนึ่ง
เนี่ยมันช่วย
ไอ้ที่จะไปไหนลูก
จะไปทะเล
จะไป
ไปทะเลครับ
ไปทะเลครับ
ไปดู ไปดูพ่อโจ
อืม
ครับ ครับบ้านก็อยู่นี่แหละครับถนนชัยภูมิสีคิ้ว ไป ไปผ่านไปผ่านมาก็แวะกินน้ำกินท่าได้ครับ อยู่ข้างๆโรงแรมเดอะปาล์มวิลเลจ ตอนนี้ก็เยี่ยวนมบ่แพมเพิร์สเนาะไปส่งลูกไซหน่อยอยู่บ้านพ่อเฒ่าแม่เฒ่าครับ แล้วก็อีเตเลิดไป ครับก็ฝากติดตามช่อง เพิ่นก็ตั้งชื่อให้ว่า เสี่ยนนท์เสี่ยวบอสโจลำเพลิน Official เพิ่นก็วางซี่นะครับเพิ่นก็พาเอิ้นเสี่ยนนท์เสี่ยนนท์จักว่าเสี่ยแนวใด กะกะฝากพี่น้องติดตามผมก็สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ อ่าความเป็นอยู่จั่งใดผมก็พยายามที่ให้เฮ็ดได้ หลายๆที่สุด ครับฝากพี่น้องติดตาม ฮักแพงเบิ่งแยงแหน่เด้อครับ ก็ ถือว่าเป็นน้องใหม่ในวงการหมอลำครับ ก็สิเฮ็ดหน้าที่หม้องนั้นที่ได้รับมอบหมายมาให้ดีที่สุดครับ ก็สุดท้ายก็ฝากช่องนี้แหละครับ เสี่ยนนท์เสี่ยว บอสโจลำเพลิน Official ครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ